ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับเราจะถอยเข้าซองทางด้านขวานะครับแบบรัศมีแคบนะครับ คันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นคันที่หนึ่งนะพี่นะ ช่องที่เราจะถอยคือช่องนี้นะคือคันที่สองของเรานะ รถเก๋งคือคันที่สามกระบะสีขาวคันแรกคือคันที่สี่ ให้ให้ตัวพี่ขึ้นมาถึงกระบะคัน นี้เลยก็คือคันที่ห้าขึ้นอีกโอเคพอหยุด นี่ให้ให้ตัวพี่เนี่ยนะอยู่ตรงกลางรถเขาเลยของคันที่ห้าเลยพี่นะอ่าแล้วก็หยุดครับเข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลัง อ่าแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆครับพี่ปล่อยรถไหลช้าๆ อ่าโอเคครับปล่อยรถไหลช้าๆแล้วก็ค่อยๆหมุนขวาปล่อยรถไหลครับ อ่าค่อยๆหมุนขวาครับ ให้ท้ายรถ ทางด้านขวาเลยพี่นะชิดรถเก๋งคันสีขาวไว้ ถ้าเห็นว่าห่างพี่ก็ค่อยๆหมุน ไปทางขวาอีกดีครับให้ท้ายรถชิด รถคันสีขาวไว้ ให้ชิดไว้เยอะๆนะเพราะว่าถ้าท้ายรถเราห่างจากคันสีขาวมาก ท้ายรถด้านซ้าย จะไปหารถทางด้านซ้ายก็คือคันที่หนึ่งนี้แล้วพี่มองขวานิดนึงยังได้อยู่ไหมพี่มองด้านล่าง ยังได้อยู่ไหมได้อยู่นะโอเคหมุนสุดยัง ยังไม่สุดแล้วนะโอเคขวาไม่ชนแล้วนะพี่นะมองซ้ายเลย ครับซ้ายพี่จะเห็นหน้ารถเขานะปล่อยรถไหลครับเห็นกลางรถเขาและพี่จะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางด้านซ้าย เห็นท้ายรถของคันด้านซ้ายมือโอเคทางทางขวาพี่เห็นว่าไม่ชนแล้วนะพี่ก็ไม่เน้นมองขวาละ พี่มองซ้ายโอเคเห็นหน้ารถเห็นกลางรถอ่าปล่อยรถไหลให้เห็นท้ายรถ โอเคเห็นท้ายรถแล้ว พี่ก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายขวาปล่อยรถไหลครับให้รถอยู่ตรงกลาง โอเคครับมองกระจกข้างด้านซ้ายขวาหรือหรือมองข้างหน้าด้วยหยุดอ่าจะมองข้างหน้าประกอบด้วยพอรถอยู่ตรงกลางแล้วพี่หยุดเลยหยุดแล้วครับคืนกลับครับหยุดรถนิ่งๆครับพี่หยุดรถนิ่งๆก่อนคืนกลับมาโลโก้หงายมาหนึ่งครั้งละสองครั้งพอ อ่าพี่รถถอยต่อ อ่าซ้ายโอเค ขวาโอเคนะอ่าพี่มองกล้องด้วยก็ได้นะครับไม่มีรถอยู่ข้างหลังนะโอเคพี่ปล่อยปล่อยรถไหลนิดนึงได้ปล่อยรถไหลนิดนึง อันนี้นะครับโอเคครับหยุดเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ อ่าเหยียบเบรกมือที่อยู่ด้านล่างเพราะนั้นรถคันนี้เบรกมือจะอยู่ที่เท้า พอ เหยียบเบรก มือที่อยู่ด้านล่างแล้วพี่ก็เข้าเกียร์ P parking เลยครับ อ่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะโอ